สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาหาใส่บ่วงใส่หนูพี่น้องวันนี้ เฮ้ยพี่น้อง หลักฐานพี่น้องนี่ แท็กซี่มีตัว100%พี่น้องนี่ ห้อยกัดครับผมห้อยกัดกัดไอ้เอ้ยยังก็หญ้านี่เปียพี่น้องไม่ไหม้เลยนี่กัดเมื่อคืนนี่ มาใส่บ่วงครับผม บ่วงโอ้ทางพี่น้องอุ้ย
ต้นก็เบิ่งขี่มา
งามงามพี่น้อง
ขี่คนนะ
พี่น้องอุ้ย ข้องนี้โอ้นี่ ข้องนึงพี่น้องข้องเปลี่ยนดีอยู่
ใส่เบิดเลยว่ะ
พี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวบนนี้ก่อน อู้นี่แม่ กองนี่พี่น้องห้อยกัดไม่ไหมเลยนี่ห้อยขี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ขี่
เดี๋ยวใส่กับดีน้ำ
อู้ไม่ไหมเลยพี่น้อง มันเป็นปลาหญ้าพี่น้องนี่ปลาหญ้าหญ้านี่เปีย นี่ก็เป็นคู่สะพี่น้อง คู่สะโอ้ทำเลดีทำเลดีพี่น้อง นะ ใช่
งานก็ไม่แห้งเลย
อู้ อู้พี่น้องนี่อู้ห้อยกล้วยพี่น้องไม่ไหมเลยนี่ อู้หนูใหญ่พี่น้องนี่นี่ขี่บักใหญ่เลยนี่ คักคักคัก ใช่ ครับเลิกงานพี่น้องมาเลยแล่นดินเลยเลิกงานพี่น้องก็เลยมาหาใส่บ่วงสิหนูพี่น้องนี่
หญ้ากำลังเขียวๆพุ่น
หญ้ายังเขียวๆอยู่
พุ่น
นี่ ไม่กัดขี่ใส่พร้อม มันกินมัน ไม้ม่วงอยู่บ่ <laughs> ขี่ไม่ไม่อยู่
พุ่นหูดิ
เดี๋ยว
อันตัวนั้น
ไปเบิ่ง อู้นี่ทางพี่น้องนี่ทางคล้องแปลนๆเลยพี่น้อง แจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่พี่น้อง จะให้เบิ่งขวยพี่น้องโอ้ โหพี่น้องโอ้ย ขุดมีไม้เลยพี่น้องนี่ขวยบักไงเลยนี่ คือ พี่น้องอู้ห้อยกัดไหม งามเลย เป็นบ่าวจักกำลังห่างบ่วงอยู่พี่น้อง บ่วงมาหลายพี่น้องบ่วง พอ20หลังอยู่บ่ <laughs> บ่หอดหรอกเนาะ นี่พี่น้องไม่ให้เบิ่งกล้วยมันโอ้เดี๋ยวหก อุ้ยพี่น้องเบิ่งคว้างมันดูพี่น้อง คว้างไปพุ่นเปลี่ยนเตือนเลย นะหูพี่น้องเห็นบ่น่ะ แต่เนี่ย โอ้ มันกำลังพากันใส่อยู่พี่น้อง น่าจะอาจารย์อู
มีข่าว
ถือเลยเลยใส่ไปนี่
แม่นวะ
ถือเลยนะ
ถึกเร็วสันวะ
เย้าเลยมัน
เจ้าวะ ยกปูนะยกปูนะเจ้าบ่มือนี่
ยังวะอ่ะอันนั้นนะกิน ปลาไผ่ไหม ว่าจะได้ว่าอ่ะยัง <laughs> ลืมแล้ว
แต่ยังหูหน่อยดี
โอ้ยบ่วงกันวะ อาจารย์อูว่านอนมารับพี่น้องจะทางหนูไหมบ่นี่ โอ้ถือแล้วบ่ถือแล้วบ่นอนนอนฝันอยู่พี่น้อง
ยังอ่ะ
มึงอยู่ห้อยพี่น้องพี่ ว่ามันขุดกินโอ้ยพุ่น ขุด กัดหญ้ากัดนี่ สิมันบ่เยอะหนูย่ำนี่เยอะมันบ่
ให้หมองกินหม
นี่คล้องหนึ่งเห็นไหม มันแปลก คล้องหนึ่งพี่น้องมันอยู่ใต้หญ้าพี่น้องไปบ่ บ่วงบ่หลายหนองบ่วงชิบก็หลัง แบ่งกันใส่พี่น้อง พี่ โอ้ห้อยมันกัดหญ้าไหม พุ่นพี่น้องอุ้ย พี่ ห้อยมันกัด หญ้านี่เปียขาดครึ่งเลยพี่น้อง พาครึ่งเลยเพราะมันเหียน พุ่น จะห้อยมันพี่น้องพุ่นเหียนเต็มเลยพุ่น คักคักคักไม้นี่คัก หนูก็มาอยู่สูงกับสูงแน่เลยนะ อุ้ยพี่น้องกล้วยหนึ่งพี่น้อง พุ่น พุ่นนะบิ๊กเลยนะ พอไปเป็นคู่สายคือสีลายวะทางมา
อยู่นั่นเลย อยู่ในผู้ตานั่นแหละตัวใหญ่
ไปเฮ็ดบ่วงให้ FC บ้างนะเฮ็ดจะได้ มึงหนีหน่อยแมันบ่ เนี่ยสิครับ
ใส่ถูกติดคนว่ะ
ยามขึ้นยามขึ้นมันขึ้นนี่ ขวดได้มันวะ โอ้จำได้อยู่หรอ
อย่างนี้
ยังตาย มันยังกิน จนฟ้อนบ่พี่น้องไก่หน่อยตาย หมากัดตายเลย ไปอยู่นี่ก็ใส่อยู่10 กว่าหลังพี่น้องไปไม้ไม้พี่น้อง มาไม้ไม้พี่น้อง เปลี่ยนบ่ทาง
อยู่
ฮะ
บ่อยู่อยู่บ่
เมียนบ่คือจังสีเป็นเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนเดือดอยู่
แต่มันยังอาจจะต้องทำ นี่มันบ่เกิดนะ เบิ่ง
นะเราเบิ่งพี่น้องหาห้อยใหม่ๆกันพี่น้อง ฮะเท่าไหร่ก็จะมี เช็ดท่าน้องกันเนาะ พี่น้องห้อยมันเรียนทางในพี่น้องแป้นเตือนด้วยคุณ เป็นปากปากท่อพี่น้อง นะใส่ไปตรงนี้ล้างนึงเนาะ คู่สระพี่น้องตัวนี้ก็เป็นสระเอื้อน สระกลางทุ่งนา ห่างจากไม้เก่าอยู่ประมาณ500 เมตรพี่น้อง ครับมองไม่พี่น้อง นี่ห้อยเที่ยวอยู่ แต่ว่าหนูบ่ใหญ่ไปดอกหนูดุนเท่าใดของเสานั่น
เรียน
เรียนอยู่แต่ว่าหนูบ่ใหญ่ไปดอก ใช่ไหม มันหูมันอาจจะอยู่ตั้งฝั่งพุ่นในฝั่งสระตะบุญ สะก็อยู่นะพี่น้อง ปลาเป็นตะไลอยู่พี่น้อง ใส่ตรงนี้ล้างหนึ่ง โอเคโอ้ไม่ต้องมัดดอกจำได้อยู่ดอก ไปพี่น้องไปหาทางกันมองไม่พี่น้อง <laughs> ระวังมือเด้อเจ้ามือแตก <laughs> เอา
เอ้ย
มันคือเก่าแต่ทาง
จังหวะ
เอาลองเบิ้ง เป็น พันจักกับพันจักกับพันโอ้ไปได้สิมาลงกันพี่น้องมื้อนี้
คือบ่
ถือ ถ้าผมกับพันต้นครับผม ว่าเสียต้นต้องแปด เอาไปสิมันเนาะมื้อเช้าก็มาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็ใส่อยู่พี่น้อง ไปวงสายผลเปล่าไป ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาใส่กันนะพี่น้องเนาะ ใส่กะ แต่ว่าขังเทิงมันคืออยู่พี่น้องบางทีว่ามันกัดหญ้านี่เปียงคือส่งคืออยู่ แต่ว่าแถวนี้ครับก็บ่ปานใดพี่น้องทางก็มีเก่าแน่ไม่แน่ห่างๆพี่น้อง จะมาลุ้นกันบนพี่น้องเนาะมื้อเช้าเนาะครับผม จะมาติดตามกันมื้อเช้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้นะครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง หลังจากเข้ามาใส่เมื่อวานนะพี่น้องเนาะพามายาม ไปลุ้นกันว่าสิมานมาโอ้น้ำยางไหม เครื่องโป๊ะมีเดียว อากาศหนาวกับมื้อนี้ เป็นอาจารย์ นี่ส่วนบ่วงเขาเนี่ยบ่ มีจีรี มันก็ไปกินหมดหรือบ่ ส้นเนี่ยบ่ โอ้ยกัด ใหม่กัดเก่า
บ่แม่นหนูตัวเดียวเดียวบ่เลียนออกไปออกมา
ฮะ บ่วงหาย เบิ่งดีเด้อเบิ่งดีๆเด้อเจ้า หลังนี้ก็บ่ส้นครับผม เว้ยอยู่ทางไหนอยู่พี่น้อง จะไปหาบ่วงแล้วนั่นกับบ่วงหายหลังหนึ่งพี่น้อง
ไปเอาไปเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่วงใส่ดีเหรอ
อุ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้แม่นอีหลี บ่วงกูใส่ดี
นี่ <laughs> บ่วงกูใส่
โอ้ยเจ้า หาง
จับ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 
โอ้ยเจ้า
เจ้า บ่งโอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องแต้มแรกแต้มแรกแห่งมัน
โอ้
อาจารย์โหครับโอ้ยครับกินตั้งขี่ไปแล้วรุ่นนี้ครับว่า
บ่วงนี่มัน
เดี๋ยว หายบ่ เอาครับชาวพนักกิจครับเรียบร้อยปั๊บ ถือให้ครับผมไปหาบ่วงนั่นไหนก็น้อง ส้นบ่ของเจ้าจ้ะ
บ่ บ่เลี้ยง
โอ้ตัวงามดูใหญ่กว่าบ้านอยู่หน่อยหนึง
เออบัวหาอีก
เฮ้ย
อยู่นั่นแหละเมียหลังเดียว
นั่นเด้บ่วงเจ้านี่ดิ
มันมีอะไรอีกวะ
ไปไปท่านะ
ไม่ถูกเลยจริง
อู้หอยกัดมันเว้ยสุดยอด
นี่บ่วง อันนี้
ๆเรียนสะไปถึงวันนี้
อยู่หันไปไหนเพิ่นแม่นบ่ กูล้างหนึ่งอ๋อได้เก็บไทยหนึ่งท่านี้จะได้ใส่บ่
เอาคือผิดคน
นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ตัวใหญ่เติบด้วยพี่น้อง หนูผูกหนูแม่บุเลย
มันลบคนออกนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
น้อยๆนี่
หนูแม่
เออนู่นไง
หนู หนูแม่
เมื่อวานเขาเอาลูกมัน
บ้านดีลูกมันนี่ได้แม่ ได้หลายตัวอยู่นี่มึงห้อยกัดมันนี่ปืน เดี๋ยวลังนั้นเห็นยัง เดี๋ยวไปหามันก่อน แม่นหนูมันลากไปแล้วบ่
มันบ่ได้ใส่บ่เนาะ
เดี๋ยว หาบ่วงกันไปน้องสิพอวะ ถือว่าครับนี่ไม้บอก ไม้ใส่ไว้ ใส่บลายบลายนี่ใส่ไปสี่หาลัง พอดีรุ่นบ่ <laughs> รุ่นมึงน้ำกันครับพี่น้องเศร้าๆอู้มื้อนี้อากาศหนาวแฮงพี่น้อง ให้ทุกหน้า ครับ มาลามงัวลามกล้วยไว้พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันเบิ่งว่าสิมันบ่พี่น้องเนาะ ถือว่า ส้นเนี่ยบ่ หลงมองหรือบ่เนี่ย
เบิ่งทางงามเลยมันบ่แล่น โอ้บ่แล่น
เมื่อไหร่บ่
ไปแล้ว ตอนนู้นมันแล่นลงมาถึงของเขาตัวนั้น
ไปครับรู้ว่าได้ตัวเดียวเลยพี่น้อง
มันยากแฮงนี่
พี่น้องโชว์พี่เจ้าหน่อยว่ามึงไอ้ตัวใหญ่งามงามเติบอยู่พี่น้องนี่ มันหนูเมียเนาะ
มี
โอ้งามงามเลย คือสิมันวะนี่
มัน
ฮะ
มัน
มันอยู่เนาะ มันอยู่พี่น้องแต้มหนึงเนาะ ครับยังแรงก็ เลิกงานพี่น้องเลิกงานเลิกยังรถทีมรถดำผมก็ไปหา ใส่บ่วงใส่หนูนะพี่น้องนะยิงนกยิงหนู ครับทีมรถดำ3 คัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังมากมายครับพี่น้อง พาพี่ไปน้องหากินหาอย่างทีแล้วครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ